เอก็ก่อนจะไปถึง หัวข้อย่อยถัดไปซึ่งก็คือเรื่องของการนำไปใช้เนี่ยนะคะ ก็มาอุ่นเครื่องตรงนี้กันก่อนดีกว่า นี่ก็ เป็นการให้น้องๆช่วยกันมาช่วยมาคิดกันนะคะว่า ซาร่าเนี่ยความจริงแล้ว คำตอบที่เขาควรจะได้คืออะไร มาดูโจทย์กันก่อนเลยค่ะ เขาบอกว่าซาร่าเนี่ยแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ข้อหนึ่งได้คำตอบเป็น ยี่สิบเอ็ด รูทสอง แต่ว่าดันไม่ตรงกับเฉลย ก็เลยให้สมชายช่วยคิดว่าซาร่าทำผิดในขั้นตอนไหนกันนะ ทั้งสองคนช่วยกันคิดแล้วก็พบว่าซาร่าทำผิดในขั้นตอนสุดท้าย ด้วยการนำรูทหกไปคูณแทนที่จะนำไปหาร แสดงว่าคำตอบที่แท้จริงของปัญหานี้คืออะไร คือข้อนี้เนี่ย เรื่องราวมันมีอยู่ว่าซาร่าคิดเลขได้ ยี่สิบเอ็ด รูทสอง แต่ว่าความจริงคำตอบไม่ใช่ตัวนี้ แล้วเขาก็พบว่าสิ่งที่ตอนที่เขาทำผิดอ่ะคือขั้นตอนสุดท้าย เขาได้ตัวเลขออกมาตัวเลขหนึ่ง ถ้าสมมติว่าพี่ให้ตัวเลขนั้นเป็น x เนี่ยนะคะ ตัวเลขเนี้ย ถ้าสมมติว่าเอารูทหก ไปหารน่ะ จะได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าเขาดันนำรูทหกไปคูณ ก็เลยเป็น x รูทหกเนี่ย เขานำรูทหกไปคูณ แล้วเขาได้คำตอบเป็น ยี่สิบเอ็ด รูทสอง แต่ว่าความจริงเขาต้องนำรูทหกไปหาร แต่เขานำนำมาคูณ ทำให้เขาได้คำตอบเป็น ยี่สิบเอ็ด รูทสอง แล้วเขาทีนี้เขาก็เลยอยากรู้ว่า แล้วคำตอบที่แท้จริงของเขาอะ คืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราได้สมการออกมาแล้วว่า x รูทหกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด รูทสอง เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันหา x ดีกว่าค่ะ ก็ x รูทหกหรือก็คือ รูทหก x เนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด รูทสอง เพราะฉะนั้น x เดียวเนี่ยก็หาได้จากการย้ายรูทหกไปหารอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง เพราะว่ารูทหกคูณ x อยู่ หน้าที่ของเราก็แค่ย้ายไปหาร จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด รูทสอง ส่วนรูทหก แล้วก็นี่คือ สิ่งที่ได้ก่อนที่จะเป็นคำตอบสุดท้าย น้องๆนึกภาพออกไหมคะ คือในการทำจะต้องทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายได้มาหนึ่งตัว แล้วตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเอามาหารรูทหกอ่ะ จะได้เป็นคำตอบ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือ x ที่เราได้มานั่นเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็แค่เอา ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบเอ็ด รูทสอง ส่วนรูทหก ไปส่วนรูทหกอีกรอบนึง ก็จะได้เป็นคำตอบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็คำตอบ จริงๆเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด รูทสองส่วนรูทหกแล้วก็หารด้วยรูทหกอีกหนึ่งรอบ ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด รูทสองส่วนรูทหกคูณหนึ่งส่วนรูทหกนั่นเอง ซึ่ง รูทหกคูณรูทหกเนี่ย ก็จะออกมาเป็นหกใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนเป็น ยี่สิบเอ็ด รูทสอง เราจะเห็นว่ามันใช้สามตัดทอนได้ค่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หก เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยออกมาเป็น เจ็ด รูทสองส่วนสอง เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคำตอบที่แท้จริงที่ตรงกับเฉลย ที่ซาร่าควรจะคิดได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด รูทสองส่วนสองค่ะ ขอโทษค่ะ เจ็ด รูทสองส่วนสอง เป็นคำตอบที่แท้จริงนั่นเอง เย่ เราก็เลยได้ช่วยกันทำให้ซาร่าช่วยได้คำตอบที่ถูกต้องออกมาแล้วค่ะ
อืม อร่อย